Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข ช่วงชีวิตที่มีความสุข
เทรดเอารวย จึงเป็นเรื่องยากเพราะคุณต้องทนคืนลึกๆได้เสมอ และหุ้นทุกตัวเลยนะ ตัวไหนก็ได้อ้าวแจ๊สช่วงนี้แจ๊สกำลังดัง อย่าไปดูช่วงนี้มันอนาถ เห็นแล้วมันเศร้า แจ๊สมัน fully value ที่ประมาณ4บาทสมมุติมีคนมาบอกคุณว่าเฮ้ยแจ๊ส4บาทอะ น่าจะเห็น9บาทนะ สมมุติคุณเชื่อ แจ๊สก็ไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงอยู่ดี เห็น ต้องซูมเยอะๆนะเดี๋ยวนะ อ่ะไป ผมทำอะไรให้ดู4บาทแถวนี้ คุณอย่าดูถูกนะว่าคุณอย่าคิดว่าแถวนี้น้อยนะ 12% 12% ระหว่างทางย่อ 12% นะครับ ไปต่อ ย่ออีก ระหว่างทางย่อไป 12% ระหว่างทางย่อไป ประมาณ 13% ก่อนที่จะขึ้นไปถึงระดับประมาณ9บาท10บาทอย่างที่ตั้งเป้าไว้ หมายความว่าอะไรหุ้นตัวนี้ยังลงน้อยนะบอกไว้ก่อนหมายความว่าถ้าคุณซื้อหุ้นที่4บาทแล้วมีใครมาบอกเป้าคุณที่9บาทอ่ะ มันไปถึงจริง แต่ระหว่างทางคุณต้องทนคืนได้อย่างน้อย 12% หุ้นพวกนี้มี Market Maker เพราะว่าการลงแต่ละครั้งลงสม่ำเสมอ แต่หมายความว่าอะไรเป็นผมผมจะรู้ทันทีว่าถ้าผมจะเล่น K-Bank ผมต้องทนได้ประมาณ 8% ถ้าจะเข้า Jazz ต้องทนได้ประมาณ 12% บวกลบนะไม่เป๊ะและถ้าจะเทรด EMC ซึ่งได้เยอะกว่า ถูกต้องไหมฮะผมต้องทนได้ประมาณ 25% การเทรดเอารวย ช่วงนี้ ไม่สนุก ช่วงนี้ ไม่สนุก การเทรดเอารวยถือยาว make money รวยได้จริงแต่ว่าถ้าทั้งพอร์ตคุณเป็นหุ้นที่เทรดเอารวยช่วงตลาดลงคุณจิตตกเพราะเงินมันหาย แล้วมันหายอย่างเงี้ยมันหายที่10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าการลงทุนเป็นเงินส่วนน้อยของคุณ โอเคสมมติพอร์ตคุณมีเงินสด10 ล้านแล้วคุณไปเล่นหุ้นล้านเดียวเงี้ย คุณไม่สะทกสะท้านแต่ถ้า คุณลงทุนจริงจังคุณมี10 ล้านคุณเล่นอย่างน้อย8 ล้าน 5เงี้ย การคืน 12% เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าคุณไม่เข้าใจมัน คุณอยู่ไม่ได้ เห็นภาพนะครับคุณต้องเข้าใจมันเอาแล้วเทรดเอารวยแบบนี้แล้วคุณ จะทำยังไงกับมันอ่ะฉันเริ่มเข้าใจแล้วคุณหยง คืน 12% รับได้พูดแบบนี้ ประเด็นคือ คุณไม่รู้คุณจะรับได้จริงเปล่า อย่างที่สองคือ ต่อให้ปากบอกว่าต่อให้เรารู้และเข้าใจว่าการคืนตรงเนี้ย 12% มันจะลงประมาณ 12% รู้แล้ว ช่วงคืน คุณก็เครียดอยู่ดี ถูกต้องไหมฮะ เราเลยเทรดเอารวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องเทรดเอาเร็วหรือเทรดเอากระแสเงินสดด้วยไง นี่คือที่มาของทำไม เราควรจะซื้อหุ้นถือยาวทำไปแต่ควรจะมีการเทรดฟิวเจอร์ด้วย มีการเทรด ออปชั่นด้วย หรือเทรด DW อะไรก็ได้ที่เป็นการเก็งกำไรระยะสั้น เพราะพวกนั้นจะเป็นการสร้างกระแสเงินสดขึ้นมาเลี้ยงคุณ เรื่องนี้คือเรื่องแปลกความพึงพอใจของเรานะแปลกมากเลย พอคุณเทรดไประดับหนึ่ง สมมุติพอร์ตที่คุณถือหุ้นถือยาวมันคืน แต่พอร์ตคุณเซ็งใช่ไหมแต่พอร์ตที่คุณใช้เก็งกำไรระยะสั้นคุณได้ ความรู้สึกคุณ โอเคขึ้นคุณ ทนถือได้จริงมากขึ้น ผมคุยกับแพท ภาววิทย์ บ่อยแพทชอบบอกคุณต้องทนรวยให้ได้ ผมก็บอกว่าใช่หลักการนะมันทนรวยให้ได้ มันทำกันได้จริงเหรอวะ มันทำกันไม่ได้ เพราะช่วงคืนเนี่ยมันเครียดแล้วคุณไปเจอ EMC อย่างเงี้ย ขอโทษนะครับ แป๊บหนึ่งหุ้นมันช้าราคามันช้า คุณไปเจอ EMC อย่างเงี้ยลง 20% เงี้ย ปากบอกทนรวยทนรวยไงมันทนไม่ได้ นะฮะเราเลยจำเป็นต้องศึกษาอะไรก็ตามที่เป็นการเก็งกำไรระยะสั้น เราเลยต้องเอาพวกฟิวเจอร์เข้ามาใช้ต้องเอาออปชันต้องเอา DW เข้ามาใช้เพราะเรารู้เลยพวกนั้นน่ะเราไม่คิดถือยาวตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้ว แล้วสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งคือ หุ้นถือยาวโอเคฉันรู้ระยะยาวได้แน่นอน ไอ้พวกเก็งกำไรระยะสั้นคุณจะบริหารความคาดหวังได้ทันทีว่า งั้นรอบนี้ฉันเอาแค่นี้พอ ถือไม่ต้องยาวเห็นยัง พอถือไม่ต้องยาวมันกลายเป็นได้เรื่อยๆนะครับเรามาเทรดเอาเร็วกัน พอเห็นภาพไหมเอ่ย ทนได้ไหมครับ ผมถามหน่อยใครทนคืน 20% ได้จริงบ้างคิดว่า ฮะ ทนขาดทุนได้ ครับไม่ไหว เอ้ยผมมีตัวอย่างอันหนึ่งที่โชว์ให้คุณดูอันนี้ตลกมาก โอเคมีคนบอกคุณว่าหุ้นบาท50จะไป4บาท50พูดแบบนี้นะแล้วเขามันใช่มันไปถึงขนาดนั้นจริงๆ คุณลองมาดูนะเวลามันคืนเท่าไหร่30% 30% เนี่ย 30% บวกลบ มันหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับ มันหมายความว่าคุณไม่มีทางขาย AJD ที่5บาทได้เลย คุณต้องขาย5บาทลบ 30% ฉะนั้นคุณจะมาขายจริงๆช่วงไหนรู้ไหม มันลงมาสักประมาณ 30% ฉะนั้นสุดท้ายคุณจะมาขายแถวนี้ นี่คือความเป็นจริงเพราะว่าอะไรรอบนี้คุณทน30รอบนี้คุณทน30รอบนี้คุณทน30 26รอบนี้คุณบอกคุณทน 5% พอ มันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นนักลงทุนเนี่ยอย่างเราเนี่ยเราถูก ขออนุญาตใช้คำแรงนะเราถูกหลอก ให้คิดว่าเราจะขายได้ในราคาที่ดีที่สุดเสมอ ไม่จริง เพราะว่า ชาร์ตมันไม่ชาร์ตนะแต่มันลบประมาณ30โอเคนะฮะมันลบประมาณ30ทำไมผมพูดว่าเราถูกหลอก เพราะว่าหุ้นน่ะ พูดยังไงดี เราชอบคิดว่าเราจะขายได้ในราคาดีอ่ะ แล้วคุณจะได้ happy อ่ะมีความสุข เนี่ยขาย คุณถ้าคุณต้องคืนกำไร ซื้อหุ้นมาแล้วคุณคืนกำไรอย่างเงี้ย คุณไม่ happy เห็นอย่างคุณ upset แต่จริงๆแล้วถ้าคุณพิจารณาให้ดีมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะขายหุ้นได้ในราคาที่5บาท เพราะคุณคิดว่ามันจะไปต่อหรือถ้ามันย่อลงมายังไม่ถึง 30% จริงๆแล้วคุณต้องสันนิษฐานแล้วว่ามันอาจจะแค่พักฐานมันยังไม่ลงไง เห็นไหมครับ หมายความว่าเราถูกเสี่ยมสอนหรือเราถูก ชวนให้คิดว่าวิธีการเดียวที่คุณจะเทรดอย่าง happy ได้คือ พูดผิด scenario เดียวสถานการณ์เดียวที่คุณจะ happy ได้ คือซื้อปุ๊บ ขายแล้วหุ้นไม่ พูดยังไงดีอธิบายยากมากเลย คุณขายหุ้นได้ในราคาที่ดีที่สุดคุณจะ happy ถูกต้องไหม มันทำได้ไม่จริง ไม่มีทาง คุณต้องทำใจเลยว่าถ้าคุณซื้อตัวนี้ยังไงก็ต้องคืนอย่างน้อย 30% ก่อนออก ถ้าคุณคิดแบบนี้ได้คุณจะมีความคาดหวังในตลาดที่สะท้อนความเป็นจริงมากขึ้น เห็นภาพยัง ไม่ใช่บางคนไปบอกโอ้เนี่ยดูนะเดี๋ยวผมวัดไฟโบให้แล้วก็จะไปตรงยอดขอโทษเถอะครับ ตรงยอด คุณรู้ได้ไงว่ามันจะลงคุณรู้ได้ไงว่าจาก5 บาทจะลงมาเหลือบาทโอ้โหบาท8 ตังค์ ไม่มีทางถูกต้องไหมครับ ผมอยากให้พวกเราบริหารความคาดหวังใหม่ ว่ายังไงคุณก็ขายได้ในราคาสูงสุดไม่ได้ ขายในราคาพีคไม่ได้ คืนหน่อยหนึ่งเสมอขอให้ได้ตังค์เป็นพอ ขอให้ได้ตังค์มันกอบเป็นกำเป็นพอ พอถ้าคุณบอกว่าคุณอยากขายในราคาสูงสุดคุณจะขายหมูเห็นภาพนะครับ เรื่องนี้ละเอียดอ่อน ผมว่าถ้าไม่ใช่เทรดเดอร์เขาไม่มาเล่าให้คุณฟังอย่างนี้นะ แต่มันใช่สิ่งที่คุณอยากฟังหรือเปล่าเนี่ย ถ้าใช่ก็โอเคถ้าคุณรู้สึกว่า อย่างนี้ครับเรื่องนี้แปลกมาก เปิดใจ วันนี้ ไหนๆคุณก็จัดสรรเวลามานั่งฟังตรงนี้แล้ว คุณเสียเวลากับวันนี้แน่นอน เรื่องที่คุณจะฟังไปจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์สำหรับคุณไม่รู้ เปิดใจรับฟังหมดเลย แล้วค่อยนำไปพิจารณาว่าอะไรเข้าท่าฉันชอบโอเคฉันไม่ชอบ คุณก็ไม่ต้องรับมันไม่ใช่แบบหึงหยงนะหึงมัน ไม่ต้องผมไม่เดือดร้อนขนาดนั้น ผมพยายามทุกครั้งที่พี่ม่อนบอกหยงมาช่วยแชร์ความรู้หน่อยผมบอกว่าผมจะพยายามให้ดีที่สุดครับพี่และผมจะทำอย่างนั้นจริงๆ แต่หลังจากนั้นผมไม่ได้มานั่งกังวลกับผลลัพธ์นะ เหมือนเวลาคุณเข้าหุ้นน่ะ ผมจะเข้าในจังหวะที่ดีที่สุด แล้วผมไม่มานั่งกังวลว่ามานั่งกัดเล็บว่าเฮ้ยราคาจะขึ้นหรือเปล่าจะลงผม ไม่เดี๋ยวนี้เทรดจนเทรดไปนานๆมันชา แปลก ถ้าโดนหนักๆ ก็จุกเหมือนกันนะพี่โดนหนักๆมันจะไม่ชามันจะมึนๆนะแต่ถ้าผมโดนระดับ3ล้าน5ล้านผมจะเฉยๆจะแบบอ๋อโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ ถ้าโดนหนักๆอย่าง SVI โดนประมาณ20ก็จะเดินชนคนงงๆนิดหนึ่งแล้วไม่ได้ขอโทษเขากูมึนๆนะฮะ แต่มันคือเรื่องปกติป่ะ นะครับ สุดท้ายขอให้ระยะยาว เงินโต และมีกระแสเงินสด ถือว่าใช้ได้บางครั้งคุณ make money มโหฬารเลยบางครั้งคุณไม่ make ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับคนเราชีวิตมีไซเคิลนะ มีรอบ รอบหุ้นมา ต้องจัดเต็มเอาให้สุดเอาให้รวยเป็นเศรษฐี พอรอบหุ้นจบเหมือนช่วงเนี้ยที่ใครๆพูดว่ารอบหุ้นจบรอบหุ้นจบถอยออกมาจะไปดำน้ำดูปะการังสวดมนต์ไหว้พระจัดดอกไม้ไปทำแต่อย่าดูหุ้น นะฮะ ขอโทษครับ ก่อนที่จะ คุยว่า option คืออะไร เรามาคุยธุรกรรมซื้อขายเบื้องต้นก่อนธุรกรรมการซื้อการขายเบื้องต้นนะคืออะไรมันมีผู้ซื้อผู้ขายสินค้า แล้วข้อตกลงระหว่างกัน สมมติผมเป็นผู้ซื้อ จะซื้อไมโครโฟนจากพี่ม่อน ใช่ไหมครับก็จะเป็นผมคือผู้ซื้อพี่ม่อนคือผู้ขายไมโครโฟนคือสินค้าแล้วก็ต้องมาตกลงกันพี่อันเท่าไหร่อันละ250นะจะซื้อกี่ชิ้นส่งยังไงจ่ายตังยังไงนั่นคือธุรกรรมทั่วไป ธุรกรรมแบบนี้ก็คืออะไร ผู้ซื้อผมจ่ายตังรับของ พี่ม่อนผู้ขาย ทำไมครับรับตังเอาของมาให้ผมจบ ทุกคนฟังมันก็ประมาณนั้น แต่ชีวิตจริงอ่ะมันซับซ้อนมากขึ้น สมมุติถ้าผมเกิดบอกว่าพี่ม่อนครับผมซื้อไมโครโฟนจากพี่นะแต่ผมขอเอาของเดือน6แล้วกันนะผมต้องการล็อกของไว้ถูกต้องไหมขอเอาของเดือน6แล้วกันพี่เอากี่ชิ้นชิ้นละ200ผมบอกขอ100ชิ้นผมจะให้เงินเขา 20,000 ทันทีเลยไหม ไม่ให้เพราะอะไรเพราะเรายังไม่ได้ของถูกต้องไหมครับ ไปด้วยกันนะตรงนี้ ดังนั้นธุรกรรมยังไม่เกิดขึ้น ผมแค่ตกลงจะซื้อจากเขา พี่ม่อนแค่ตกลงจะขายไมโครโฟน ให้ผม ไอ้ข้อตกลงเนี้ย มันเลยเป็นข้อตกลงล่วงหน้าหรือเรียกว่า future ไง ชิ้นละ200นะพี่ confirm แต่ confirm ด้วยวาจาก็ไม่พอ จะให้เงิน200 200 100ชิ้นละ200 100ชิ้นผมจะให้เงินแก 20,000 ก็ไม่ใช่เรื่อง ผมก็เลยบอกพี่ผมมัดจำเอาไว้ก่อน นะมัดจำเอาไว้ก่อน เพื่อเป็นการล็อกแกก็จะตกลงรับรู้กันไว้ว่าแกรับตังค์ผมไปแล้วส่วนหนึ่งสมมติผมบอกว่าของมูลค่า 20,000 ผมมัดจำกับพี่ 2,000 นะ เมื่อเกิดการมัดจำก็เกิดการลงนามใน สัญญาซื้อขายล่วงหน้า เวลาคุณเทรด future ไอ้ margin คุณน่ะ ก็คือการมัดจำนั่นเองเห็นภาพนะครับที่ผมชอบพูดบ่อยจริงๆคำว่า margin มาจากคำว่า มัดจำ margin มัดจำ ฝรั่งมันลอกเรา นะครับ จริงๆไม่ใช่นะคุณอย่าไปว่าเขานะผมอำ ตกลงทำซื้อขายล่วงหน้าทำไมมันถึงเกิดขึ้นเพราะว่าการซื้อขายมันซับซ้อนมากขึ้นน่ะจ่ายตังค์วันนี้ซื้อของล่วงหน้าเอาของมาก่อนเดี๋ยวโอนตังค์ให้การซื้อขายมันซับซ้อนมากขึ้น สมมุติผมเป็นองค์กรใหญ่ผมเป็น CP Samsung อะไรก็ตาม Apple ผมเป็นเนี่ยผมเป็นCP คราวนี้สมมุติว่าผมจะซื้อไก่แล้วกัน ผมจะซื้อไก่องค์กรใหญ่เขาซื้อขายกันเยอะถูกต้องไหมฮะ ผมจะซื้อไก่คราวนี้ผมไม่ได้บอกว่าขอซื้อ5ตัวนี่ผมขอซื้อที1ล้านตัว ผมเป็น CP ผมจะซื้อไก่1ล้านตัว นะครับ สมมุติมูลค่าการซื้อขายมันคือ50ล้านบาทสมมุตินะ50ล้านบาท คิดไปด้วยกันกับผมนะ ถ้าผมต้องวางมัดจำ 10% คือวาง5ล้าน เงินมันเริ่มเยอะไง